มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย
เดี๋ยวเรามาไกล่เกลี่ยฝั่งคุณทัศน์บ้าง
ค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้ที่เราพยายามจะไกล่เกลี่ยนะ
ครับ
คุณรุตเขามีขอแค่ข้อเดียวเลย
ค่ะ
คือเพียงแค่ย้ายปล่อง
ใช่ค่ะ
ย้ายไปโผล่ทางอื่นให้มันแบบ มันไม่โดนเสื้อผ้าเขาและไม่เข้าหลังบ้านเขาเต็มๆอืมอัน
ใช่ค่ะ คุณทัดรู้ไหมคะมันเหม็นแค่ไหน
นี้ก็เข้าข้างเยอะ <laughs> เม
กินนะคะพอมันปะทะเข้ามาที่เสื้อที่ผมเนี่ยค่ะ มันเหม็นมากเลย
ไหนลุงลงดมผมซิมีกลิ่นปลาหมึกไหม
ตอนนี้มันก็ยังเหม็นอยู่ค่ะ
เฮ้ยเหนื่อยลุงอีกแล้วอ่ะ โอ้ยหอมมาก หอมมาก
หอมอะไร
หอมผม
มันกินมันติดที่ไฟผมจริงแล้วเสื้อผ้ามันก็ติดมันสร้างความลำบากมากเลยนะคะ
ผมก็เข้าใจแต่ว่าทำไมเขาถึงจะต้องมาตากเฉพาะแค่หลังบ้านนะหน้าบ้านมันก็มีแดดมีลมเหมือนกันนะทำไมเขาไม่ไปตากหน้าบ้าน
ไม่ไม่แต่ทิศทิศแดดทิศแดดคุณคุณตากตากผ้าคุณหน้า
ขาดบ้านเขา
ตากหน้าบ้านครับหน้าบ้านครับ
บ้านหรือหลังบ้าน เพราะแดดมันมาทางนั้น
ใช่ครับ
แต่คุณก็คิดดิหลังบ้านคุณชนกับเขาอ่ะแสดงว่า
มันคนละแดด
ถ้าแดดมันมาหน้าบ้านคุณคือแดดเข้าหลังบ้านเขา
แต่มันก็ตากหน้าบ้านได้ไงพี่
แต่แดดมันไม่เยอะเท่าไง
เขาก็เหยียบออกไปก็ได้ใครๆก็ตากหน้าบ้านกัน มันไม่ใช่อย่างนั้นไงลุง
ใครเรียกใครลุงลุงลุงนู้นอ๋อแล้วไป
เรียกเรียกเรียกลุงครับเออ คือคือจะมาให้ผมย้ายอย่างเดียวมันมันก็ไม่ถูกไงคือเขาเองอ่ะก็มากวนผมเหมือนกัน
กวนยังไงเออเออเล่าเล่าเล่าฝั่งของคุณบ้าง
ไอ้เรา ไอ้ราวตากผ้าเนี่ยเอาตรงๆนะเขามาติดตั้งหลังจากที่ผมต่อเติมห้องครัว
อ่าไม่ได้มีอยู่ก่อนเหรอ
ไม่เขาก็เหมือนเจตนาที่จะแบบไอ้นี่แล้วเขาเองก็ไม่ได้มาคุยดีกับผมตั้งแต่แรกแล้วพี่ลองคิดดูถ้ามีคนมาตะโกนกับพี่อย่างเงี้ยพี่อยากจะคุยดีกับเขาไหม
ผมต่อยเลย
น่ะเห็นไหมมันก็เหมือนผมที่เปิดหัวมาเนี่ยผมไม่ได้อยากมองหน้าเขาเลยไม่ได้อยากเจอเขาด้วยจริงๆวันนี้คือแบบทีมงานขอร้องเลยด้วยซ้ำว่ามานะให้มาเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ลุงเป็นกลางที่สุดแล้วเพราะลุงอ่ะก็ไม่ไม่ได้สนิททั้งสองคนแหละก็เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้นี้
อืม อืม
คือจากภาพที่ลุงเห็นในความรู้สึกของลุงมันจิ้มจริงๆไอ้ป่องเนี่ยมันจิ้มเข้ามาบ้านเขาจริงๆมันก็สร้างความเดือดร้อนถ้าเป็นบ้านลุงลุงก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าแต่ลุงก็คงจะไม่เปิดหัวแบบแรงๆกับแกหรอกลุงก็อาจจะเฮ้ยทัศน์เฮ้ยเฮ้ยช่วยลุงหน่อยสิวะ
อืม
ไม่ลุงแต่ลุงต้องเข้าใจคือถ้าเกิดว่าคุณทัศน์เนี่ยสร้างปล่องควันแล้วมันปักลงบ้านเขาจบแค่นี้เลยนะยังไงคุณทัศน์ก็ผิดยังไงคุณทัศน์ก็ควรย้ายปล่องควันถูกป่ะแต่ทีเนี้ยประเด็นคือคุณรุตอะมาสร้างราวตากผ้าใต้ปล่องควันทีหลังอะอันเนี้ยเป็นหนูหนูก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจกวนเรา
อ่า ใช่ใช่ใช่โอเค
ใช่มันเป็นเจตนาพี่
เออแล้วพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเขาก็รู้สึกว่าเขากวนเราก่อนเราก็อยากกวนกลับมันก็เลยไม่แก้ไง
แล้วทางนิติได้มาคุยอะไรกับคุณไหม
ถูกป่ะ
ก็มาคุยครับผมก็คุยกับเขาว่ามันมันทำไปแล้วอ่ะจะให้ผมมาแก้ก็คือต้องไปตามกับผู้รับเหมาอย่างเดียวผมก็บอกให้เขาไปตามกับผู้รับเหมาจริงๆผมก็ให้เบอร์ผู้รับเหมากับคุณรุตไปนะ
อ่า
แต่เขาก็ไม่โทรไม่อะไรเหมือนกัน
แล้วผู้รับเหมาจะกลับมาทำให้เหรอเราต้องเรียกอะดิแล้วคุณอยากอยู่ในสภาพที่แบบ
อืม
ตอนนี้แรงด้วยกันทั้งคู่
ใช
พอแรงด้วยกันทั้ง่คู่ ความสุขไม่เกิด อยู่ร่วมกันไม่ดี
คือ คือเข้าใจคุณทัศน์ว่าหงุดหงิดคุณรุตที่มากวนนะแต่ถ้าตัดทุกอย่างออกไปหมดเลยอะเอาแค่คุณสร้างแล้วมันทิ่มลงมาถึงแม้แค่นั้นอะมันก็มันก็ผิดแล้วไงคะ
แต่ผมบอกแล้วไงผมไม่ได้ทำไงคือเป็นผู้รับเหมาทำ
เอางี้ตอนที่จะทำคุณได้แบบเอาแบบหรือว่าได้ปรึกษาเขาไหมว่าคุณรุตเดี๋ยวผมจะต่อเติมตรงนี้นะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยได้ไปพูดอะไรกับเขาไหมหรือ
โอเค
ก็ก็บอกผู้รับเหมาว่าผมจะทำครัวปิดเขาก็จัดให้เลย
ไม่ได้บอกเพื่อนบ้าน
ไม่ได้บอกครับแต่บอกนิตินิติเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมเขาก็บอกว่าก็จัดการดำเนินการได้เลย
จริง
อ่า
คนนิติเขาไม่รู้นี่ไงว่ามันจะจิ้มมาอย่างนั้นน่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าลุงถามเลยสลับกันสลับกันสมมุติบ้านหลังที่มีครัวเนี่ยเป็นบ้านของคุณรุตส่วนทัศน์เนี่ยเป็นบ้านที่ตากผ้า
ครับ
อืม
อ่า
คุณทัศน์จะรู้สึกยังไง
ผมก็รู้สึกโอเคนะเพราะถึงต่อให้มันไม่มีปล่องมาอย่างเงี้ยบ้านอื่นเขาก็ทำกับข้าวกลิ่นมันก็มาอยู่ดี
แสดงว่าคุณทัศน์กำลังจะบอกว่าคุณทัศน์อะสร้างครัวในพื้นที่คุณทัศน์
ครับ
แล้วก็จบเพราะฉะนั้นปล่องมันจะลงมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของคุณเพราะคุณสร้างในที่ของคุณ
ใช่ ใช่
งั้นถ้าเกิดสมมติว่าเขาอะเอาไม้กระดานอะไปปิดปล่องในเขตพื้นที่บ้านเขาเพื่อไม่ให้ควันคุณออกอะแต่เขาทำในพื้นที่บ้านเขาอะ
อืม
แล้วปัญหาคือควันมันก็กลับเข้าบ้านคุณแต่เขาบอกมันไม่ใช่ปัญหาของเขาเพราะว่าเขาปิดในที่บ้านเขาคุณโอ
เออ
เออ
เคป่ะ
ควันคุณจะตันควันคุณจะตัน
เออ
ผมก็ต้องหาอะไรแหย่ออกไงพี่
อืม
แล้วเขาก็เอาอะไรมาพอกปิด
ก็ต้องมีเรื่องกันหน่อยนะครับ
อันเนี้ยมีเรื่อง
อ่ะ
อ่ะ
กันแน่
พี่ก็มีเรื่องนะเห็นไหมแสดงว่าคุณก็ไม่โอเค
เห็นไหม แสดงว่าคุณก็ไม่โอเคกับกลิ่น
ไม่ใช่ไม่โอเคกินแต่ไม่โอเคการกระทำของเขา
เนี่ยตอนนี้เขาก็ไม่โอเคกับการที่ปล่องมันลงมาไงคะ
คุณทัศน์ก็ปล่องควันบ้านคุณมันพ่นควันมาโดนเสื้อผ้าที่คุณรุตตากไว้เสื้อผ้าก็เลยมีกลิ่นเหม็นไงทำไมเข้าใจยากยาก
คือเข้าใจคุณทัศน์ที่หงุดหงิดว่าคุณรุตเหมือนจงใจแกล้งอะ
ถูกต้องครับคือแบบ
แต่ที่เขาจงใจแกล้งแล้วทำให้คุณทัศน์โมโหอะมันเกิดทีหลังจริงๆแล้วอะต้นตอปัญหา
ทีหลังจากควัน
คือมันทำปล่องนี่แหละ
ทั้งหมดอะ มันคือปล่องเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทะเลาะกัน
ก็ไม่เคยครับก็เหมือนต่างคนต่างอยู่มากกว่าก็แค่
อืม
ใช่
เจอหน้าค่าตากันในหมู่บ้านอะไรปกติ
ก็เห็นไหมแสดงว่าไอ้คุณก็คงต้องยอมรับแล้วล่ะว่าไอ้ปัญหามันมาจากปล่อง
ใช่มันเริ่มจากปล่องเพราะมันมีปล่อง
ไม่อะคือเขาเอาราวตากผ้ามาไว้ตรงปล่องไงพี่
มันบ้านของเขามันจะเขาจะตากตรง่ไหน
ใช
เอานี้ก็บ้านผมอะผมจะเอาปล่องออกยังไงมันก็เรื่องของผมเหมือนกัน
ก็ได้
ไม่
ไหม
อ่าถ้างั้นเขา
ออกได้แต่มันไม่ควรออกไปใส่บ้านเขาไง
แต่ผู้รับเหมาทำไงพี่ผมไม่ได้ไปชี้จุดเอง
อ่าถ้างั้นน่ะยังเหมือนกันถ้าเกิดสมมติเขาบอกว่าเขาขอทำหลังบ้านปิดเหมือนกันแล้วให้ผู้รับเหมาทำผู้รับเหมาก็มาสร้างหลังบ้านเขาปิดแล้วมันปิดปล่องคุณอ่ะคุณโอเคป่ะ
ก็ไม่โอเคพี่ถ้าอย่างนั้นนะ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
แต่เขาก็เจตนาที่จะทำหลังผมถูกต้องปะล่ะ
อ่ะคือใครทำก่อนชนะ
ใช่
เอ้ยไม่ได
ไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเนี่ยเวลาเขาสร้างหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีแปลนแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าต่อเติมการต่อเติมคุณจะต้องสร้างแปลนก่อนถ้าที่ถูกต้องนะแต่ปัจจุบันส่วนใหญ่คนจะไม่ทำกันก็คือต่อเติมตามอำเภอ่ใจแต่จริงๆแล้วถ้าเขามาตรวจจริงๆเนี่ยปัญหามีมาเลยนะ
ใช
ผิดเลยถ้าเขาไม่ยอมเขาไปแจ้งความขึ้นมาจริงๆและเป็นถึงคดีความนะ
อ่า อืมอืม
ผมว่าคุณผิด
เพอเพอทุบห้องครัว
ต้องทุบห้องครัวอีก
อันนี้ไม่ได้ครูอันนี้คือ
อืม
พูดความจริงแง่แง่ความจริง
แง่กฎหมายเราไม่อยากให้เป็นถึงขนาดนั้น
ซุปตางัดทั้งไม้อ่อนไม้แข็งมาใช้ก็ไม่รู้ว่าคุณทัศน์จะยอมย้ายปล่องควันให้ไหม
จากรูปเมื่อกี้นะที่เราเห็นนะ
ที่เราเห็นนะ
มันเหมือนปล่องอะ ล้ำเข้าไปในบ้านเขาซะด้วยซ้ำแต่ว่ากำแพงยังอยู่ในพื้นที่บ้านคุณแต่ตัวปล่องมันล้ำมาบน
เออเออเออ เออ เออ
ไม่ล้ำอะพี่ผมวัดดูแล้วยังไงก็ไม่ล้ำ
กำแพง คือยังคิดว่ามันอยู่บนกำแพง
ลำค่ะ
ใช่มันอยู่บนกำแพงแล้วมันก็ยังอยู่ในเขตเขตอยู่
แสดงว่ากำแพงเนี่ย มันต้องหารสองนะ
ใช่กำแพงมันต้องแบ่งครึ่งนะคะ
หารสองนะถ้าเกิดผมว่าเจ้าหน้าที่มาวัดจริงๆมันก็ล้ำ
ครับ ครับ
กำแพงสมมุติกำแพงขนาดนี้ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนของเขาอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นส่วนของคุณมันน่าจะเกินนิดหนึ่งนะมันจะถึงอ่ะถึงไม่เกินไอ้ไอ้แรงลมที่มันเป่ามาเกินแน่นอน
อืม ใช่มันก็เข้าที่เขาเต็มๆ
เข้าบ้านเขาแน่นอนเลยอันนี้ปัญหามันจะตามมาอันนี้ลุงไม่ได้ขู่แต่ข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนี้จริงๆกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวเขาไปแจ้งแล้วเขามาตรวจ
อืม ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้ามีคนมาสั่งรื้อร้านลุงลงเพราะว่าควันเยอะอย่างเงี้ยลุงลงจะรู้สึกยังไง
ถ้าควันเยอะแต่ถ้าควันเนี่ยมันอยู่ในร้านลุง
ใช่อย่างเช่น แต่ถ้ามันลอยออกไปข้างนอกอะลุงสมมุติอะแบบพื้นที่ข้างๆเลยสมมุติมีบ้านอาศัยอยู่อะแต่ลุงมาก่อนเขาอะก่อนที่เขาจะมาถมที่สร้างบ้านอะแล้วอยู่ๆควันหมูหันหรือกินกับข้าวลุงอะไปโดนบ้านเขาอะแล้วก็บอกให้ให้ลุงย้ายหรือลุงแก้อะลุงจะทำยังไง
สมมุตินะ อ่า ลุงก็ต้องแก้ลุงต้องแก้สิ
อืมเพราะมันเป็นกฎหมาย
มันเป็นกฎหมายอะลุงก็ต้องทำตามอะ
กฎหมายที่ต้องแก้
อืมแต่ผมไม่ผิดอะยังไงผมก็ว่าผมไม่ผิดอะ
เอางี้เอางี้มีปลาหมึกไหมคะ
จะเอาปลาหมึกมาทำไมโบลิ่ง อย่าบอกนะว่าจะมาทดลองกับคุณทัศน์ถ้าใช่ก็ดีเลยเพื่อคุณทัศน์ได้ดมจะได้เข้าอกเข้าใจที่คุณรุตร้องเรียนบ้าง
ที่เราพยายามจะไกล่เกลี่ยอยู่ตรงนี้คืออยากให้คุณหาทางแก้เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะไปอ้างผู้รับเหมาไม่ได้คนที่ต้องรับผิดชอบคือเจ้าของบ้าน
มันจะเป็นเรื่องใหญ่ เออ
โบลิ่งอะเห็นใจคุณทัศน์ว่าเราไม่ได้ตั้งใจแกล้งเขา
อืมเมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนี้
แต่เขาอะ แต่เขาอะกวนเราเราก็เลยไม่อยากคุยกับเขาถูกปะประเด็นเนี้ยโบลิ่งเข้าใจมากเลยนะแล้วก็เข้าข้างคุณทัศน์ตั้งแต่ต้นด้วยแต่ทีเนี้ย
เออ
อืมเมื่อกี้เป็นอย่างนี้
ถ้าตัดเรื่องพวกนี้ออกไปอะ
อันนี้อันนี้ทอดไหมครับ
คุณทัศน์จะไม่ยอมแก้ไข
อ๋อแล้วไม่ต้องแกก็ดมเอง
จริงๆเหรอคะ
ก็ผมว่าถ้าทอดมันก็น่าจะหอมอร่อยนะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอทำไม
ไม่ครับ
ทำไมเขาไม่รู้สึก
ผมว่าหอมอ่ะ
สงสัยจมูกบอดแน่ๆแบบนี้เพราะกลิ่นของปลาหมึกแห้งบวกกับกะปิทั้งเหม็นทั้งคาวขนาดนี้ก็ยังทำอะไรคุณทัศน์ไม่ได้เลย
ใช้กับมันไม่ได้
เขาไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
เขาไม่ยอม
ใช้กับฉันมันไม่ได้
มันหอมนะผมว่าถ้าทอดเนี่ยหอมเลยนะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสักนิดนึงหรือน้ำจิ้มถั่วผมว่าโอเคเลย
เอาคืน
เอา
มันช่วยเอาคืน
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหวานถั่วบดถั่ว
โบ
ใช่ใช่ครับ
ป่น
โบลิ่ง
อ่ะเอาไปฝากพี่เบนซ์
อืมได้ คือพูดเลย ไม่มีใครทนกลิ่นอาหารได้ขนาดนี้ถ้าเราทำอาหารตลอดเวลา
โอ๊ยเหม็น
เรื่องของเรื่องไม่เกี่ยวกับเรื่องไอ้ป่องเปิงเวลาสร้างความรำคาญแล้วเกี่ยวกับเรื่องแรงด้วยกันทั้งคู่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไอ้นั่นแรงมานี่แรงไม่ยอมไม่ยอมแล้ว
อันเนี้ยเขาไม่ได้ขออะไรเลยนะเขาแค่ขอให้คุณปรับปล่องอะไปพ่นทางอื่น
แล้วถ้าผมขอเขาย้ายราวตากผ้าไปที่อื่นนะพี่ เขาทำได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ราวตากผ้ามันไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เรา
ไม่ใช่ ตอนนี้ ราวตากผ้าเขาอยู่ในพื้นที่บ้านเขา
เออ
แต่เขาก็เจตนาที่จะทำเพื่อมารับควันไงพี่มารับปล่องควันน่ะ
ดูท่าคุณทัศน์ยังติดใจเรื่องที่คุณรุตมาทำราวตากผ้าทีหลัง เพราะไม่ว่าซุปตาจะพยายามไกล่เกลี่ยยังไง คุณทัศน์ก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมลงให้เลย
เราอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าราวตากผ้ามันอยู่ในเขตบ้านเขา
ปล่องมันก็อยู่ในเขตบ้านผม
ไม่ใช่ปล่องคุณพ่นควันเข้าบ้านเขา
ใช่แต่มันพ่นไงแต่เขาก็มาสร้างราวตากผ้าหลังหลังจากที่ผมก่อก่อครัวปิดแล้วอ่ะ
มาอาคิดกลับกัน ถ้าบ้านเขาพ่นกลิ่นอาหารทั้งวันใส่ราวตากผ้าบ้านคุณคุณซักผ้าเสร็จทุกวันใส่เสื้อผ้ามาเป็นกลิ่นอาหารคุณโอเคไหม
ผมตากผ้าหน้าบ้าน
ไม่ไม่ผมให้คุณคิดแบบนี้
แต่ผมตากผ้าหน้าบ้านไง
สมมุติว่าหน้าบ้านมีกฎออกมาใหม่ห้ามตากผ้าคุณต้องมาตากหลังบ้าน แล้วพอหลังบ้านปล่องควันเขาพ่นใส่เสื้อผ้าคุณ แล้วคุณต้องเอาเสื้อผ้าที่ซักเสร็จใหม่ๆแทนที่มันจะหอมแต่มีกลิ่นเสื้อผ้าคุณโอเคไหม
เป็นผมไปซักหยอดเหรียญเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีอบแห้งให้เสร็จสับ มันไม่ต้องมาเหนื่อยด้วยเราทำงานในเมืองหลวงเราขับรถ สองสาม ชั่วโมงกว่าจะกลับมาซักผ้าไปซักหยอดเหรียญก็ได้พี่
หนู ตอนแรกอะ
ลักษณะนี้คือ
อยากโดนต่อยท้องว่ะตอนเนี้ย
เออ
ตอนแรกอะ
อยากโดนต่อยท้อง
ลักลักลักษณะนี้คือพร้อมให้เขาฟ้อง
ยินดีพี่ผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
นี่ฐาน
คุณต้องเสียเงินทุบอีกนะ
ไม่ผมไม่ซีเรียสถ้าจะฟ้องก็ฟ้องเลยยินดีขึ้นศาลเพราะยังไงผมว่าผมถูกอยู่เพราะเขาก็เจตนาที่จะทำราวตากผ้าเนี้ย
แต่ราวตากผ้ามันอยู่ในบ้านเขา
ปอง
ราวตากผ้า
เอางี้เอางี้
ผมบอกตรงนะผมไม่มีเรื่องนู้นละผมมีเรื่องอันนี้ดีกว่า
คุณ นี่คือผมมาเพื่อที่จะเคลียร์ให้คุณแต่เหมือนคุณไม่อยากได้รับการเคลียร์คุณอยากโดนเต็มๆ
แหม ยังดีที่ซุปตาเราใจเย็น ดูๆแล้ว งานนี้อาจจะจบไม่สวยก็เป็นได้
คุณทัศน์เอางี้กลิ่นคุณทัศน์อ่ะมันไปละเมิดเขาแล้ว
ไม่ไม่ใช่กินผมกินกับข้าวดีกว่า
กินกับข้าวของคุณทัศน์อ่ะ
เออกินกับข้าวจากบ้านคุณเพราะคุณเป็นเจ้าของบ้าน
มันไปละเมิดเขาแล้วแต่ราวตากผ้าเขาอ่ะมันไม่ได้ละเมิดอะไรคุณทัศน์เลย
อืม
แต่เขาทำหลังผมนะ
แต่มันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คุณทัศน์เลย
อ้าว กับการที่เราต้องมานั่งทุบเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราย้ายปล่องนิดเดียวแก้ไขง่ายมากเลยอ่ะ
อืม แทนที่มันจะออกจากตรงเนี้ยให้มันออกอีกมุมหนึ่งแทนจะได้ไหม
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนตรงๆเลยสูงขึ้นไปอีกเมตรหนึ่ง
แค่พลิกบิดปุ๊บคืออะไร
เอ่อ
ช่างทำได้ง่ายมากเลย
งั้นก็ให้ติดต่อผู้รับเหมาแล้วกันพี่
ให้ผู้รับเหมาจัดการ
ใช่ให้ผู้รับเหมาจัดการ
เอางี้ทำทำไมทำไมคุณไม่อยากแก้ให้เขาขอแค่เนี้ยทำไมคุณถึงไม่อยากแก้ให้เขาเพราะเขากวนคุณใช่ปะ
ตอบให้ก็ได้เขากวนตรงที่เอาผ้ามาลองกลิ่นนี่แหละ
ถ้าเขาพูดดีๆกับคุณคุณจะยอมเปลี่ยนให้เขาปะ
ก็ลองให้เขามาคุยดีกับผมก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมาคุยดีกับผมเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรียกมาคุยดีดีกว่า
เรียกมาลองคุยดีๆถ้าคุยไม่ดีก็ส่งไปตำรวจเลย
เออเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าคุยไม่ดีทั้งคู่นะเดี๋ยวเฮ้ยได้ต่อยท้อง
กูนี่แหละคนแรกขอต่อยก่อนเลยเนี่ยตอนนี้
ไปเรียกมาคุยกันเลย
กูจะไม่ไหวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเรียกคุณรุตกลับมาครับ
มันก็พื้นที่ผมไม่ใช่เหรอฮะ
เพราะคุณมาทีหลังผมไงเจตนาชัดๆเลยว่าคุณอ่ะตั้งใจเพื่อจะแบบเอาผ้ามารับกลิ่นแล้วก็เหมือนตั้งใจมาฟ้องอ่ะ
ขอแค่คุณย้ายปล่องควัน
ผมพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ได้
ผมนักมวยเก่านะ
เออ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย